สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มีของดีอีกแล้วนะครับมาจากวัดในเตาอาจารย์ประสูตินะครับเป็นขุนแผนพรายกุมารทองด้านข้างสองข้างจะมีนางกวักนะครับคู่เลยนะครับและก็ด้านหลังนี่จะเป็นองค์เจ็ดนารีนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องประวัติเจ็ดนารีให้ท่านได้ฟังด้วยนะครับนี่ครับเป็นหลังเจ็ดนารี เป็นเนื้อผงไม้ตะเคียนนะครับปัดนาคขอย้ำนะครับผงไม้ตะเคียนปัดนาคนะครับซึ่งในสายคนเล่นกุมารทองเนี่ยเขาจะทราบกันดี ผงไม้ตะเคียนเนี่ยเฮี้ยนแรงเหลือเกินอันนี้สำหรับความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อแล้วก็ในส่วนของความเชื่อนะครับ ขุนแผนพรายกุมารเนี่ยมีผงพรายกุมารอุดอยู่ ผสมอยู่ในตัวองค์อยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับท่านจะได้พระเครื่องนะครับเป็นพระพุทธองค์หน้านะครับซ้ายขวานะครับเป็นนางกวักนะครับเป็นนางกวักเรียกลูกค้านะครับ แล้วก็เป็นกุมารนอนครับกุมารเนี่ยจะเป็นลักษณะเฉพาะนะครับก็คือดูดรกนะครับเป็นกุมารดูดรกสังเกตที่ปากดีๆนะครับ นี่ฮะเป็นกุมารดูดรกซึ่งเชื่อกันว่ามีกินมีใช้ไม่จบไม่สิ้นอันนี้ขอวงเล็บว่าเป็นความเชื่อนะครับเรานำเสนอรายการเกี่ยวกับความเชื่อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตลอดรายการเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นเจ็ดนารีนะครับนี่เจ็ดนารีลูกสาวท้าวกบิลพรหมนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ท่านฟังด้วยในความเชื่อของคนที่บูชาพระเครื่องผงพรายกุมารแบบนี้นะครับเขาจะเชื่อว่าจะมีดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยติดตามนะครับซึ่งแน่ๆล่ะจะเป็นกุมารแน่ๆแล้วเหมือนท่านได้เลี้ยงกุมารนะครับแล้วก็จะมีดวงจิตดวงวิญญาณของแม่นางกวักนะครับเรียกทรัพย์และก็ นี่ฮะมีพลังงานมีดวงจิตวิญญาณของเจ็ดนารีพันหลักแบบนี้นะครับซึ่งจะเด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์หลงไหลเนี่ยสุดยอดเลยนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ในในความเชื่อนะครับในส่วนประวัติของเจ็ดนารีเนี่ยก็เป็นประวัติที่มีประวัติอันสวยงามงดงามนะครับเป็นลูกกตัญญูทั้งเจ็ดนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะ แกะมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวของเจ็ดนารีกันนะเจ็ดนารีถือเป็นเครื่องรางมงคลที่อยู่คู่วัดในเตาเลยนะครับเป็นเครื่องรางเด่นนะครับท่านจะดังเรื่องเจ็ดนารีก็คืออาจารย์ประสูติวัดในเตานั่นเองนะฮะเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นประวัติหรือยังไงเดี๋ยวเราได้ได้ไปดูประวัติกันแน่นอนแล้วก็ท่านจะได้ดูในส่วนของ คลิปที่เราไปรับจากทางวัดนะเรามีคลิปยืนยันชัดเจนเลยนะครับว่าเรารับจากทางวัดแท้นะครับแต่ก่อนอื่นนะทุกท่านมาดูนี่ก่อนตำหนิพระฮะนี่ครับจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรันเลขนะครับแล้วก็มีโค้ดนะครับแบบนี้นะครับอ่านี่คือองค์แรกเดี๋ยวลองลองมาดูอีกองค์ดีกว่าว่ามีโค้ดในตำแหน่งเดียวกันหรือเปล่านะครับนี่ครับเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่แกะพระระวังต้องระวังนี่ฮะ อ่าชัดเจนนะครับนี่มีโค้ดนะครับแบบนี้นะครับรันเลขนะครับ ชัดเจน โค้ดก็มีลักษณะแตกต่างกันบ้างนะครับนี่ครับอืมนี่แบบนี้นะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับเดี๋ยวให้ดูกันอีกสักองค์แล้วกันนี่องค์ที่สาม นี่องค์ที่สามนี่ เห็นไหมครับ อ่าแบบนี้นะครับ ก็สวยงามทุกองค์นะครับเป็นเนื้อผงไม้ตะเคียนนะครับ ปัดนาคนะครับสวยงามเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ครับ วันนี้เรามีจำนวนจำกัดนะครับรับจากวัดทุกองค์นะครับเนี่ย เนื้อผงพรายกุมารผสมผงตะเคียนนะครับ ในความเชื่อก็เชื่อกันเรื่องเฮี้ยนแรงนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของขอบนะครับขอบก็จะเป็นขอบตัดอย่างนี้นะครับ นี่ฮะพระผงสวยๆงามๆเลยฮะ ก็ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับจะคล้ายๆพระผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมนะฮะก็คือจะใช้ผงพรายกุมารนะครับมวลสารอาถรรพ์ต่างๆนะครับในสูตรวิชาของอาจารย์ประสูติและก็ในสูตรเขาอ้อด้วยนะครับท่านก็เป็น ศิษย์สายเขาอ้อเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับในสายใต้นะครับ ดูลักษณะขององค์พระนะครับทั่วไปนะครับตาชัดเจนนะครับนี่ สวยงามทุกองค์นะครับคัดมาทุกองค์นะครับแต่ละองค์ก็มีการปัดนาคแบบนี้แต่ว่าก็อาจจะ ไม่ได้แบบนาค ไม่ได้ปัดแบบเต็มนะก็จะมีแบบนี้นี่ข้างๆมีแบบเขียวๆบ้างนะครับก็เป็นตามอายุพระนะครับสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับออกวัดเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ สวยนะครับก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูประวัติกันดีกว่า อาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับท่านจะถนัดเรื่องเกี่ยวกับเจ็ดนารีครับบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเจ็ดนารีพันหลักเนี่ยคืออะไรบางคนคิดว่าเป็นแบบ สายโคโยตี้อันนี้ผมก็มีผมผมก็ผมก็ได้มีได้ยินมานะครับบางคนบอกอ่าเป็นแบบโคโยตี้พันหลักอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีประวัติของเขาอยู่นะครับเจ็ดนารีเนี่ยถือเป็นลูกกตัญญูนะอ่าในประวัตินะครับในการสร้างเจ็ดนารีเครื่องรางเจ็ดนารีดังที่สุดอาจารย์ประสูติครับเจ็ดนารีเนี่ยเป็นตำนานโบราณครับตำนานที่ เกี่ยวกับท้าวกบิลพรหมนะครับมีลูกสาวเจ็ดคนนะครับแล้วก็เชื่อมโยงประวัติเกี่ยวเนื่อง เกี่ยวกับงานสงกรานต์นะครับในแถบเอเชียอาคเนย์นะครับก็คือประเพณีนี้แหละนะในเป็นเรื่องราวของของเจ็ดนารีนี่แหละครับ ท้าวกบิลพรหมเนี่ยท่านเป็นพระพรหมนะเป็นพรหมองค์หนึ่งนะครับท่านได้ได้ยินข่าวว่ามีมนุษย์นะฮะชื่อ ธรรมบาลกุมารนะครับซึ่งเป็นผู้ที่แบบรู้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเป็นผู้อย่างรู้รอบรู้ทุกอย่างก็เลยว่าจะลงมาลองภูมิสักหน่อยนะลงมาลองภูมิสักหน่อยโดยมีคำถามนะครับว่าตอบคำถามนี้ให้ได้ถ้าเกิดตอบไม่ได้เนี่ยพนันตัดคอกันเลยนะฮะนี่เป็นความคึกคะนองของท้าวกบิลพรหมนะฮะพนันตัดคอกันเลยให้เวลาเจ็ดวันนะครับคราวนี้นะครับธรรมบาลกุมารเนี่ยเริ่มเครียดฮะได้เวลาแค่เจ็ดวันนะครับในการ คิดคำตอบนะครับซึ่งคำถามเนี่ยมีอยู่ว่านะครับราศีของมนุษย์เนี่ยตอนเช้าอยู่ที่ไหนตอนกลางวันอยู่ที่ไหนตอนเย็นอยู่ที่ไหนแค่นี้เองนะครับนี่คือคำถามก็ตอบไม่ถูกครับไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ กะจะหนีฮะดีกว่ามาตายกับเรื่องแบบนี้นะครับอับอายประชาชีนะครับเพราะตัวเองก็ถือเป็นผู้อย่างรู้นะครับก็หนีเลยหนีไปพักที่ต้นตาลคู่นะครับต้นตาลคู่นี้ก็มี คู่ผัวเมียนกอินทรีนะครับอยู่ด้านบนนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อกันว่า มนุษย์เนี่ยก็สามารถที่จะ รู้ถึงภาษาสัตว์นะครับก็มีนกคู่หนึ่งนะครับบนต้นไม้บนต้นตาลนะครับพูดว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปหาอะไรกินกินกันดีครับพี่อ่าตัวเมียก็ถามตัวผู้นะครับตัวผู้บอกว่าไม่ต้องพรุ่งนี้ไปกิน ศีรษะของธรรมบาลกุมารเลยเพราะว่าน่าจะตอบคำถามของท้าวกบิลพรหมไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เมียก็ได้ถามว่าแล้วพี่รู้คำตอบไหมล่ะคำตอบเนี่ยนกก็เฉลยคำตอบหมดเลยครับบอกว่า ช่วงเช้าเนี่ยราศีของมนุษย์เนี่ยก็อยู่อยู่ที่ใบหน้านะเพราะว่าล้างหน้าล้างตาอาบน้ำนะครับคนอินเดียสมัยก่อนออกจากบ้านนะครับก็จะมีราศีอยู่ที่ใบหน้านะครับส่วนกลางวันนะครับเหงื่อเริ่มออกนะครับก็จะมีการเอาน้ำมาพรมที่หน้าอกนะครับเพื่อไม่ให้ร้อนนะครับคลายร้อนหรือก็เอาน้ำหอมมาปะพรมที่หน้าอกนะครับประมาณนี้นะครับส่วนตอนเย็นนะครับราศีจะอยู่ที่เท้าครับเพราะว่า ก่อนเข้านอนนะครับในสมัยก่อนเขาจะเข้านอนไวเนาะก่อนเข้านอนจะต้องมีการล้างเท้านะครับเป็นความเชื่อนะครับของคนอินเดียโบราณว่าเทพจะคุ้มครองนะครับ เมื่อธรรมบาลกุมารได้รับคำตอบนะครับโอ้โหรีบไปตอบเลย พอตอบได้ปุ๊บเนี่ย ท้าวกบิลพรหมก็ต้องตัดเศียรตัวเองนะครับก็เลยสั่งเสียกับลูกสาวไว้นะครับด้วยความคึกคะนองนะก็สั่งเสียลูกสาวไว้นะครับทั้งเจ็ดคนนะครับบอกว่าอย่าให้ศีรษะของตนและเลือดของตนเนี่ยหล่นลงพื้นโลกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ไฟไฟไหม้โลกอะไรเงี้ยนะครับเป็นไฟบรรลัยกันนะครับลุกลามโลกก็จะเป็นบาปต่อท่านนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเอาศีรษะท่านโยนทิ้งไปบนฟ้าก็อย่าทำนะครับเพราะว่าจะทำให้ฝนเนี่ยไม่ตกต้องตามฤดูกาลอะไรเงี้ยครับก็ให้เอาศีรษะของท่านเนี่ยใส่พานทองนะครับไปไว้ที่เขาไกรลาสนะครับพระวิษณุกรรมมาเห็นนะครับลูกสาวทั้งเจ็ดคนเนี่ยนำเศียรของ ท้าวกบิลพรหมเนี่ยไปที่เขาไกรลาสนะครับไว้บนบนบนเขาไกรลาสเนี่ยก็ได้เนรมิตนะครับ ได้เนรมิตเกี่ยวกับแก้วสารพัดนึกเจ็ดประการเนี่ยให้กับนางทั้งเจ็ดนี้นะครับเป็นการไว้บูชาพ่อนะครับแล้วก็มีการวนประทักษิณนะครับเป็นประเพณีของอินเดียอยู่แล้วครับสามรอบนะครับทั้งเจ็ดนารีนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในทุกๆปีนะครับลูกสาวหนึ่งคนนะครับจะต้องมาทำพิธีนี้นะครับในทุกๆปีก็เป็น พิธีกรรม โบราณของอินเดียนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าพิธีเนี้ยมีการแห่รอบเขาเนี่ยก็มีการสาดน้ำสงสงน้ำนะครับก็เป็นที่มาของประเพณีสงกรานต์ในแถบเอเชียอาคเนย์นั่นเองนะครับอ่านี่ก็เป็นประวัตินะครับคร่าวๆนะครับของเจ็ดนารีนะครับเป็นลูกกตัญญูครับเป็นคือเหมือนกับได้รับพรจากพระวิษณุนะถือว่าเป็นเจ็ดมงคลนารีมงคลเลยนะครับนารีพันหลักนะครับก็ถือว่า เป็นหลักเนี่ยก็ถือว่าเป็นเขาพระสุเมรุนะครับก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับจนนารีจะต้องมาล้อมรอบอันนี้เป็นความเชื่อนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับขุนแผนรุ่นนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับเป็นขุนแผนความหมายดีนะครับความหมายดีตอนนี้ยังพอหาได้ท่านท่านยังอยู่ที่วัดนะครับยังสร้างวัตถุมงคลแต่ก็ ราคาแรงขึ้นทุกวันนะวัตถุมงคลของท่านเนี่ยเพราะว่าท่านจะเด่นทางด้านเมตตามหานิยมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องของท่านดีกว่านี่กล่องจะเป็นแบบนี้ฮะเขียนขุนแผนเจ็ดนารีนะฮะไหว้ครูปีห้าแปดนะครับอาจารย์ประสูตินะครับนี่ฮะเนื้อผงไม้ตะเคียนปัดหน้าครับชัดเจนเลยเขียนหน้ากล่องหรือว่าเนื้อผงไม้ตะเคียนนะแบบนี้ สภาพดีทุกองค์นะครับสภาพดีทุกองค์เลยนะครับท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ แอส ไอ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับติดต่อมาทางไลน์สะดวกที่สุดนะครับเรามีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าเกิดทางวัดยังมีเราก็จะไปเอาที่วัดคือเราต้องไปรับที่วัดเท่านั้นนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะผมจะรับของวัดเท่านั้นนะบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมของพี่แพงกว่าของในเว็บในแอปสีส้มจังเลยอันนี้คือบอกก่อนผมรับของที่วัดมีค่าน้ำมันมีค่าเดินทางท่านท่านไม่เชื่อท่านดูได้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมพาท่านไปดูตอนผมไปที่วัดนะครับรับจากวัดแท้ทุกองค์ไปชมกันครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่วัดในเตานะครับเป็นภูเขาแบบนี้เลยฮะ พระเกจิดังก็คืออาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับ มีวัตถุมงคลด้านในนี้ก็เยอะอยู่ฮะ อันนี้เป็นนางกวักนะครับนี่ก็เป็นนางกวักของวัดนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับ เบี้ยแก้ฮะเบี้ยแก้แดง อ้าวมีปลาด้วย สวยมีไอ้ไข่ด้วยฮะ นี่ก็เป็นปรมิธีปลุกเสกของนะครับจะคล้ายๆวัดเขาอ้อนะครับถ้ำจะคล้ายๆเขาอ้อ ถ้ำสวยมากนะครับ นี่ฮะ นี่คือภายในถ้ำและก็เป็นภายในวัดในเตาเลยนะฮะ พระอาจารย์ท่านก็เปิดให้เด็กมาวิ่งเล่นได้ครับ ท่านเมตตา ท่านก็จะปลุกเสกเดี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีพระมากมายเลย ตอนนี้เราก็ได้เช่าวัตถุมงคลแล้วนะครับก็มีขุนแผนพรายกุมารนะโอ้โหนี่น่าสนใจเลยนี่นี่ สุดเลยนี่มีกุมารด้วยนะครับท่านจะเน้นเด่นไปทางเสน่ห์เมตตาแล้วมีเบี้ยแก้นะครับเบี้ยวิ่งทุกตัวนะ นี่คือหน้าตู้วัดเลยนะครับ ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ชัดเจนเลย นะครับ แท้แน่นอนฮะร้านเครื่องรางมงคลนะครับ นะครับ ต้องแท้นะครับเพราะท่านนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับนี่ฮะนั่งอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะฮะ อ่าโอเค
คลิปนี้จะมีน้องว่า
ไม่เป็นไรครับค่อยๆหาอันอันนี้ปีไหนนะ
ไอ้คลิปนี้หนองหนองนี่ยังมีเยอะเลยแต่ที่เด็กนี่มีไม่เยอะเลยนะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาอีกทีอ่า ตัวตัวนี้ปีไหนนะพี่
ตัวนั้นปีหกสี่
หกสี่แล้วอันนี้หกหนึ่ง
หกศูนย์หกหนึ่งแล้วเนี่ยเออ
หกศูนย์อ่าโอเค
นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปิดก็ดูในหกหนึ่งหกหนึ่ง
หกหนึ่งเนาะ เป็นรุ่นแรกเนาะ
ไม่ใช่เป็นรุ่นแรกกันเป็นรุ่นสองแล้ว
อืม ขุนแผนพรายกุมารนี้ปีไหนนะ ลืมละ
แสนปลายกุมารมีมีนั้นไม่ต้อง
ไม่ไม่ได้มีเขียนไว้
เดี๋ยว
มีไหม
อ๋ออันนี้ปีห้าแปด
นาลี
อ่าคุณเป็นเจตนารี
หุ่นพยนต์ปีหกศูนย์นะครับอ่าโอเคเลย
ปีห้าแปดนั่นแหละคุณเป็นเจตนารี
อืม แล้วก็สีพึ่งนะครับโอ้โหตลับใหญ่เลยฮะสีพึ่ง เดี๋ยวเอาสีพึ่งอ่าสักสองก็ได้ฮะสีพึ่ง
สลับละห้าร้อยใช่ไหม
อันเหลือง ครับผมเอ่อเหลืองกับไอเนี่ยมันไม่เหมือนกันยังไงฮะ
แตกต่างกันที่ตลับเนี่ยเนื้อคนสองเนื้อ
อ๋อแตกต่าง อ๋อแต่
เนื้อสีดำ จะมีเออเนี้ย
อืมเอา
มันจะมีเม็ดเอ่อเอิญและก็ปลอยหลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิม
ปลอยของหลวงปู่ทิมสีพึ่งเนี่ยขออาจารย์ประสูติ
อาจารย์ทิมไหน
หลวงปู่ทิมละหารให้นะ
อ๋ออาหารไล่เลยอันนี้เหรอฮะ
เม็ดปลอยนั้นเม็ดปลอย
อ๋อ
เม็ดปลอยก็กับเม็ดเอิญนั้นของหลวงปู่ทิม
อ่าอ่าทั้งคู่เลยเนาะโอ้โหเยี่ยมเลยอ่ะมาอย่างละหนึ่งก่อน
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันพี่เดี๋ยวเอาเอาสีแดงหมดเลยสิบอัน เนี่ยอ่ะสีแดงหมดเลยสิบอันผมเอาไป
ผ่านเลยตอนนี้
ทางผ่านผมก็ไม่รู้ว่ามันทางผ่านก็เคยมานานแล้วครั้งหนึ่ง อ่าไหนๆก็มาแล้วครับก็จัดไปชุดใหญ่ๆ นะครับก็โอ้โหวัตถุมงคลเยอะเลยนะ เยอะเลยนะ นี่ฮะ เอ่อตัวตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ฮะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ฮะ
ไหนจ๊ะ นี่ตั้งแต่ปีห้าศูนย์
อืม อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยนะ มีกล่องไหมครับตัวนี้
นี่ค่ะ
มีไหมมีเนาะ โอ้โหพังพการครับปีห้าศูนย์ฮะ สวยมากครับ นี่ฮะ สุดยอด อ่ะเอาเอาแบบนี้มาสิบนะครับ แบบนี้สิบนะครับเดี๋ยวก็ คิดเงินทีเดียวนะครับก็ท่านใดมานะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถโอนเงินได้ด้วยเนาะ
ค่ะคุณให้ค่ะ
โอนโอนผ่านบัญชีได้นะครับหรือถ้าไม่โอนก็
คุณบัญชีอาจารย์ได้เลย
ตู้ก็มี <laughs> ตู้มีกดเงินด้านหน้าวัดสะดวกสบายเลยครับเดี๋ยวใส่พานนะครับชุดนี้เอาไปให้อาจารย์
จ้ะที่นั้นเอาไปรับไปที่อาจารย์ได้เลยจ้ะ
ครับผมไปที่อาจารย์เนาะ เดี๋ยวอาจารย์แกเป่าให้นะ
ค่ะ
ก็ได้ไปถ่ายวิดีโอนะชุดนี้โอ้โหพิเศษเลยครับ เนาะ
ได้เลยค่ะ
เรียบร้อย มีเสือด้วยนะ
อันนี้ด้วยไหมคะแบบนี้
ไม่ครับ
แต่
อาบุญ ช่อง YouTube เครื่องรางมงคล เรามีวัตถุมงคลให้ท่านเช่าบูชามากมาย เพียงท่านพิมพ์ว่าร้านเครื่องรางมงคลใน Google นะครับ กดเข้าไปที่เว็บไซต์ครับ เลือกชมสินค้าได้เลยครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาที่ LINE ID แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ชมคลิปวิดีโอของเราในช่องเครื่องรางมงคลครับ หรือโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ